ซอฝันอยากให้แมงปอไปหาผู้ใหญ่บ้านด้วย ผมไม่รู้ว่าน้องจะติดต่อได้ไหมเพราะคนติดต่อน้องเยอะมาก ผมติดต่อไปตั้งแต่วันแรกเลยนะก่อนใครด้วยซ้ำมั้งตอนนั้นแต่ว่า ก็มีคนมาติดต่ออะไรก็เลยเออให้น้องหาเงินช่วงนี้ให้น้องให้น้องได้เงินก่อนสินะ ให้น้องได้เงินก่อนไหมสินะ
ทรงผมห้าพันหล่อมาก
ได้ป่ะพี่น้องได้ป่ะ เอออันถามได้ว่ามึงมึงนั่นน้องแม่งปอมามาอะไรอยู่บ่ เอฟ ซี มันถาม เออก็จังว่าแต่เราไม่ได้มาเราไม่ได้มาขายของอะไรเด้เรามาไลฟ์สดแบบพูดคุยกันแบบนั่นนี่นู่นแบบให้น้องรู้จักกับค่ายเพลงนั่นนี้เราไม่ใช่เราไม่ไป feel ขายของดิ แจ้ง ใช่ คือเราไม่ได้มาขายของหรือแบบ tie-in อะไรแต่ว่า เอาน้องมาแบบให้ เอฟ ซี รู้จักแล้วก็ให้น้องได้โชว์ความสามารถตัวเองในในช่องทางของเราอะไรอย่างเงี้ย บอกน้องได้นะว่าไม่ได้ขายของไม่ได้อะไร ใช่เราดูแลค่าเดินทางอะไรให้หมดเลยดูแลค่าเดินทางให้หมดแต่ว่าน้องมาเนี่ยคือประเดี๋ยวมาเห็นงานดิ ประเดี๋ยวมาเห็นงานคือออกมาแบบ มาไลฟ์สดมามาแบบให้ เอฟ ซี ทางค่ายเพลงที่รู้จักไลฟ์สดผ่านเพจค่ายเพลงอะไรอย่างนี้ คือ นั่นแหละ นั่นแหละ มึงก็โทรบอกน้องว่าประมาณนี้ถ้าถ้าน้องแมง ปอมาแล้วก็มา มึงก็ไปรับเอา หรือว่าเราไปรับก็ได้แล้วแต่เพราะเราอยู่กรุงเทพอยู่แล้ว
เพราะว่าน้องน้องปอเสียงดี เออ เอาแมงปอมาลองคู่ด้วยค่ะ
ก็ไปซื้อให้เขาเอาแสงน้ำ
ร้องเพราะทั้งสองเลย น้องชายอยู่ใกล้ๆไม่กล้าไปหาอยู่ดงแฮไปเนาะ ดงแฮ
โอ้ยมาหากระเบนหน่อยพี่น้องเจ้าข่อยไปในแต่ละมือแต่ละเว้น
ไปไล่มองค่ะ
ไปแล้วมองแห้ง เอฟ ซี ก็ทักมาเยอะอยู่ว่าอยากมาหาก็เลยแบบว่า ถ้าคนหนึ่งมาแล้วคนหนึ่งไม่มาก็อย่า
อืม
ซอฝันบอกไม่กล้าทักหาพี่ว่าฟินแลนด์ทักมาเลยซอฝันเห็นดูดูคลิปซอฝันอยู่ซอฝันบอกว่า ไม่กล้าทักไปหาผู้ใหญ่บ้าน ไม่กล้าทักไปหาเพื่อนบริษัท ซอฝันติดต่อมาฉันโหลดไม่อย่างปรึกษากันห้องคนคนบ้านเดียวกัน แต่ไม่เคยไม่เคยรู้จักกับซอฝันโดยตรงนะไม่เคยรู้จักกับซอฝันเป็นการส่วนตัว แต่ชื่นชมที่ซอฝันแบบ เห็นน้องอยู่หาแล้วเอามาทำแบบเอามาแบบช่วยเองสิดี ดีมากอันนี้ชื่นชม
แบบนี้มันกับเธอว่ารักของเรามันเริ่มตั้งแต่เป็น the boy to you the girl ห้า สี่ สาม
แค่อยากจะถามว่าในวันนี้เธอเป็นอย่างไร
สอง ไป
สบายดีไหมตอนฉันไม่อยู่ใกล้ เธอ ยังคงรอ
คอยวันของสองเราอยู่เสมอ
ยังคงรัก
เธอ
อยากขอบคุณที่ฟ้าส่งเธอลงมาเป็นฝันที่ฉันไม่ต้องนอน อยากขอบคุณที่ฟ้าส่งเธอลงมาเป็นฝันที่ฉันไม่ต้องนอน
ไม่ดีพอที่จะเป็น กันได้มันดังเธอหวัง ฉันไม่ต้องการให้รักเธอพังชีวิตยังอีกตั้งไกล ฉันไม่ดีฉันโง่จะตายวันนี้เธออาจทนไหว ฉันไม่ดีฉันเซ่อจะตายไปรักคนอื่นดีกว่า ฉันไม่ดีพอที่จะเป็น กันได้มันดังเธอหวัง ฉันไม่ต้องการให้รักเธอพังชีวิตยังอีกตั้งไกล ฉันไม่ดีฉันโง่จะตายวันนี้เธออาจทนไหว ฉันไม่ดีฉันเซ่อจะตายไปรักคนอื่นดีกว่า
เหมือนจนเธอรับได้ไหมเครอทคือไรไม่ได้เคเป็น
ครับมีมีให้น้องเลือกสองอย่างก็คือ จะให้เอ่อ เอารับเป็นค่าตัวหรือว่าจะเอาช่องเป็นของตัวเองแต่แต่น้องบอกว่า เออเขาเรียกอะไรนะเอ็กเอ็กบอกว่าอะไรนะ
ผมบอกว่า
เอาเป็นค่าแรงแต่ว่ามันเกรงใจ เอออยากให้ผมได้ด้วย แต่ว่าผมก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำแยกให้
โอ้ยเห็นไหม เลิศน้องไม่เคยคิดถึงตัวเองเลยนะคิดถึงต้องไม่เอาเปรียบใคร
ถูก
นี่แหละเขาว่าความซื่อ
จริง
คนซื่อ
แล้วน้องก็เจอคนดีด้วยเห็นไหม
จริง
การได้ดีมันก็คือการได้
แค่เรื่องราวร้ายๆที่มันเข้ามาทำให้เธอต้องเสีย น้ำตาเท่าไรเธอยังมีฉันไม่ต้องร้องไห้เริ่มมือกับฉันนะเธอจับมือฉันและเดินไปด้วยกันความเจ็บช้ำที่เธอเคยพบเจอไม่ต้องกลัวฉันจะไม่ทิ้งเธอให้เธอต้องเสียใจต้องเจ็บช้ำ
คำว่ารักของฉัน มีมากมายที่อยากบอกเธอ ว่าฉันคนนี้รักเธอเสมอทั้งหัวใจ ไม่อยากจะจากเธอ อยากจะอยู่เคียงข้างกัน แต่ปัญหามันมากมาย ทำให้เรา ต้องจากกัน เธอไม่ได้ผิด สถานการณ์มันโดนปิด ทำให้ชีวิตของสองเรา ต้องจากกันไป บอกรักทั้งน้ำตา บอกลาทั้งที่ยังรักทุกๆปัญหามันช้ำหนัก ทำให้รักเราต้องเปลี่ยนไป ทั้งที่ยังรักเธอ รักเธอมาแค่ไหน สุดท้ายต้องจากไป จากหัวใจ ที่ยังรักเธอ ฉันไม่อยากให้วันนี้เกิดขึ้นกับสองเราเลย ภาพจำที่คุ้นเคยต้องปิดจบมันลงไป โอ้ เธอไม่ได้ผิด สถานการณ์มันโดนปิด ทำให้ชีวิตของสองเรา ต้องจากกันไป บอกรักทั้งน้ำตา บอกลาทั้งที่ยังรักทุกๆปัญหามันช้ำหนัก มันทำให้รักเราต้องเปลี่ยนไป ทั้งที่ยังรักเธอ รักเธอมาแค่ไหน สุดท้ายต้องจากไป จากหัวใจ ที่ยังรักเธอ สุดท้ายต้องจากไป บอกจากใจ ที่มันยังรักเธอ